สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับธาราอีซูซุนะครับผมและที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับนั่นก็คือตัว FR ช่วงยาว6เมตร60 นั่นเองครับซึ่งลูกค้ารายนี้นะครับผมต้องการเพียงแค่หัวเก๋งกระซีเพื่อที่จะเอาไปต่อกระบะนะฮะซึ่งกระบะก็สามารถที่ต่อได้หลากหลายนะครับเรามาดูกันว่าภายนอกนะครับผมในการสั่งหัวเก๋งกระซีเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับผมเป็นตัว FR ตัว210 รุ่นใหม่นะครับซึ่งรุ่นใหม่ของเราก็จะได้เห็นชัดเจนก็คือเกี่ยวกับตัวชุดไฟหน้าเห็นไหมฮะต้นแบบ LED นะแล้วก็ไฟนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไฟหรี่นะครับสามารถที่เปิดปิดได้นะครับเป็นแบบ LED เหมือนกันและนะครับด้านล่างนี้นะครับเป็นตัวชุดไฟ LED นั่นก็คือไฟตัดหมอกนะฮะ พิเศษนะครับผม กระจังหน้าของเรานะครับผมไม่ต้องใส่นะครับสีโครเมียมแล้วนะครับผมตัวนี้เราเป็นสี matte silver นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสีที่เราทำนะครับถือว่าสวยมากๆและก็นะฮะแก้มนะครับผมแก้มตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับผมเพราะจะมีความเฉียวนะครับผม แล้วก็มี เขาเรียกว่าดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับสำหรับแก้มนะครับใครที่จะสั่งนะครับของแต่งก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับว่า ปีใหม่นะครับผมกับปีเก่าเนี่ยนะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะแตกต่างกันยังไงนะครับรุ่นเก่าใส่รุ่นใหม่ไม่ได้นะฮะรุ่นใหม่ใส่รุ่นเก่าก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวยึดต่างๆรวมถึงสรีระของตัวแก้มก็แตกต่างกันนะ สำหรับต่อมานะครับผมด้านข้างก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับผม เป็นยางเรเดียลนะครับแบบไม่มียางในนะซึ่งเป็นตัว Bridgestone นะครับรุ่น ต้องบอกเลยว่า ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมขนาดนะครับผม 9.5 นะครับ R 17.5 นะครับขอบ 17.5 นั่นเองนะครับ6ล็อตล้อนะ นี่นะฮะรวมถึงนะครับนี่ ดูชัดๆนะครับผมระบบเบรกของทางเยสุนะครับลมดันน้ำมันนะหรือว่าตัวเบรกแบบลมนะครับ ไม่ใช่ลมล้วนนะลมดันน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมเป็นขนาด 12 โวลต์นะครับ2ลูกนะครับผมเป็นลูกเล็กนะครับ ซึ่งนะครับข้อดีก็คือในการเปลี่ยนนะครับผมทำให้ค่าใช้จ่ายนะ ถูกนะ นี่คือตัวแชสซีนะครับผมเงายาวไปเลยสวยๆไปเลยนะครับผมยางนะครับผมก็จะให้มา7เส้นนะครับโยมยางอะไรนะครับสเปคเหมือนกันเลยก็คือ Bridgestone นั่นเองนะครับ นี่นะฮะคัสซีสวยๆใหม่ๆเลยนะครับผม บางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยหัวกระสือนะครับก็คือมีแค่เป็นแค่หัวกระสือเป็นแค่หัวนะครับแล้วก็แชสซีนะครับเรียกว่าหัวกระสือนะ นี่นะครับ สวยๆไปเลยนะครับผมและก็พิเศษนะครับสำหรับรุ่นความยาว6เมตรครึ่งนะครับตัว FR ตัว210นะครับจะให้ถังน้ำมัน200ลิตรไปแล้วนะครับ200ลิตรตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสเปคมาจาก ญี่ปุ่นเลยโอ้โห นะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้เลยนะครับผมและนะฮะตัวชุดเกียร์นะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าชุดเกียร์ตรงนี้นะครับ นำมาจากรุ่นพี่ตัว FVM ตัว240แรงม้านะครับ10ล้อเพลาเดียวนะครับ ชุดเกียร์ก็เอามาใส่นะที่ตัว FR ตัว210นะทุกรุ่นนะครับผม4เมตร30 5เมตร60 6เมตร50นะครับใช้เกียร์รุ่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือส่วนต่างๆของภายนอกตัว FR ช่วงความยาว6เมตร60นะครับผมในปี รถรุ่นใหม่นะครับผมที่มีการเปลี่ยนตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED ให้นะครับต้องบอกเลยว่าใครต้องการนะครับผมหรือว่าลองดูก่อนนะครับผมว่ารถนะครับเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ เราดูง่ายๆตรงนี้นะครับผมแค่ภายนอกก็สามารถที่จะได้รู้แล้วนะครับผมเพราะว่าบางส่วนบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะใส่นะครับผมจากรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นเก่าได้นะ โอเคนะครับผมส่วนนะครับใครต้องการตัวรถนะครับอีซูซุนะครับผม แบบไหนยังไงนะครับเงื่อนไขนะครับมากมายนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมที่ผมนะฮะกอล์ฟธาราอีซูซุนะครับเบอร์โทรง่ายๆเลย 087 563 1269 นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ